ไอ ดี ดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Bleach Brave Souls Dragon Ball Legends นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball Dokkan เจ็ดบาปนะครับ หลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับ อันแรกนะ กดเข้าไปครับ เป็นของ Zombie Rush นะครับ ไอ ดี ดองเพชร Zombie Rush ครับ วันนี้มาแนะนำกับร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ Golden Bug นะครับ มีเกมมากมายหลากหลายโคตรๆนะครับ ทั้งเติมผ่าน ไอ ดี Password ทั้งเติมผ่าน ยู ไอ ดี แบบง่ายๆก็มีเหมือนกันนะครับ มีเกมมากมายครับ เช่น Delta Force นะครับ Ragnarok อาร์ โอ วี Free Fire Genshin คือเยอะแยะมากมายมากๆนะครับ และแถมมีเติมเกมของ One Piece Treasure Cruise ของเกมเราด้วยนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ คุณสามารถ search ใน Facebook Golden Bug หรือคุณ search ใน Google นะครับ เขียนไปเลยครับ Golden Bug แบบไทยๆครับ ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Golden Bug ครับ One Piece Day ครับ ยังไม่มาครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ผมครับ Mister K ข่าวสารของ One Piece Day นะครับที่ ผมรอทุกคนรอยังไม่มาครับ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ แต่วันนี้ในคลิปในวันนี้ครับ เรามาดูกาชาอีเวนต์ของ Treasure Map กันก่อนนะครับ แล้วก็อ่าวันนี้ กาชาของโหมด co-op มาแล้วนะ อย่าลืมลงเล่น อย่าลืมเปิดกันนะครับ เปิดให้หมดนะ เพชรที่ลงจาก co-op เนี่ยเก็บไว้ไม่ได้นะครับ เปิดให้หมดเลยนะของเดือนนี้นะครับ อ่าข่าวสารนะครับ ผมได้แปล skill นะครับของตัวละครใหม่ครับไปครบแล้วนะครับ มีซาโบบีเบนบิ๊กมัมห้าดาวบวก แล้วก็ห้าดาวใหม่อย่างแฮงค์แล้วก็โคล่าแปลไปหมดในไลฟ์แล้วนะครับ ไปดูกันได้นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะพูดแบบสั้นๆให้ฟังกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะ skill ของมันนั้น เอาตรงๆนะ เล่นยาก ค่อนข้างจะเล่นยากนะตอนนี้ เพราะไอ้เจ้าซาโบเนี่ยเงื่อนไขก็คือว่าเกี่ยวกับพวก คณะปฏิวัติ แท็กของคณะปฏิวัติณ ตอนนี้มันมีไม่เยอะ มันมีค่อนข้างจะน้อยมากๆ และการเอามาเล่นจริงก็ยาก เพราะงั้นถ้าหากคุณต้องการจะเปิดซาโบและเล่นให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นแบบง่ายๆ คุณก็ต้องเปิดให้ได้ซาโบและก็ต้องเปิดให้ได้ห้าดาวใหม่อย่างโคล่าและก็แฮงค์มาด้วย มันถึงจะเป็น combo กันและเล่นได้ง่ายมากขึ้น ถ้าหากคุณเปิดได้แค่หกดาว ห้าดาวไม่ได้ โอ้โห เล่นยากมาก ในการเล่น combo ของมันนะครับ กาชาของ Treasure Map นะครับ มาในวันที่ สิบ นะครับ สิบโมงเช้านะ จบในวันที่ ยี่ สิบสี่ นะครับ สามทุ่มนี้นะ กาชา rate อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อ่าซาโบโคอาล่าแล้วก็แฮงนั้นมันคือตัวละครของ Treasure Map นะครับ จะออกได้เฉพาะจากกาชา Treasure Map เท่านั้น กาชาทั่วไปตั๋วฟรีไม่มีออกนะครับ ก็จะหาเปิดได้ตัวใหม่มาก็จะมาแบบเวลเต็ม max skill เต็ม max แล้วก็ อาร์ บี รองเต็ม max ให้คุณนะครับ อ่า พูดอีกทีนะ ขอ skill นะครับ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะอ่าจำกัดเรื่องของธงของ tag นะ แต่แต่ถ้าหากบอกว่ามองแบบง่ายๆ มองแบบเอามาใช้แค่เป็นกัปตัน คือมันสามารถเป็นกัปตันเนี่ยให้ได้ทุกสีทุกสาย แต่พวกเขียวกระดาษจด แล้วก็หมัดนั้นก็จะมีความแรงที่แรงกว่า ส่วนไม้ตายถ้าหากตัดเรื่องเงื่อนไขออกไป ก็จะมีแค่ลดโจมตี ลดค่า chain หก turn แล้วก็จะมีการ buff ของอ่าเพิ่มค่า chain แบตกดให้ แค่นี้จบ <laughs> สั้นๆง่ายๆ เพราะนอกนั้นมันมีเงื่อนไข อย่างเช่นว่าเงื่อนไขต้องใช้แก้วแดงหรือ เขียว สิบ อันขึ้นไป หรือมีการ buff โบนัสโจมตี ห้า turn ขึ้นไป แล้วก็มีเงื่อนไขอีกคือต้องมีพวก tag คณะปฏิวัติ สี่ ตัวขึ้นไป เห็นไหม มันจะมีเงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะแยะมากๆ เพราะงั้นถ้าหากเล่นแบบว่า เงื่อนไขช่างมันก็จะมีแค่ล้างสองอย่าง buff หนึ่งอย่าง จบเลยครับ ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เงื่อนไขทำไม่ยากแต่เล่นจริงยาก เพราะมันแค่เป็นคณะปฏิวัติไง มันทำไม่ยากแต่เล่นจริงอะยาก เพราะการที่ว่าจะต้องใส่พวกคณะปฏิวัติในทีม มันก็ต้องดูว่ามันสามารถช่วยทีมได้หรือเปล่า ช่วยล้าง buff ได้หรือเปล่า ถ้าหากช่วยไม่ได้ใส่ไปมันก็ไม่ work เพราะงั้นเล่นจริงอะยาก ส่วนอ่าซูเปอร์ไทซูเปอร์ไทนี่ก็ทำมาได้แบบน่ารำคาญมากๆเลย เพราะมันต้องมีเงื่อนไข สาม ตัวในทีม และ สาม ตัวเนี่ยมันมีแฮงโคล่าด้วย สอง ตัว หมายความว่าถ้าหากคุณเปิดกาชานี้มาครบซาโบแฮงโคล่าใส่ทีมไป ซาโบไม่สามารถกด skill ซูเปอร์ไทได้ คือมันบอกว่า สาม ตัว แต่นี่มีแค่ สอง ตัวไง <laughs> เพราะงั้นถ้าหากต้องการจะกด skill ของซูเปอร์ไทได้ คุณก็ต้องหามาเพิ่ม เป็นลูฟี่เอสกราฟดราก้อนบอนนี่โคล่าอาอีวาน เบตตี้ มอลเล่ คาราสึ ลินเบิร์ก แฮงอินาซึมะ คูมะ โรบิน จินนี่ เสริมไปอีกสักตัวหนึ่ง เพราะใส่แค่แฮงกับโคล่ามันมีแค่สอง skill ต้องการสาม เพื่อ <laughs> เพื่ออะไร คือแบบทำไมไม่ทำให้มาแค่สอง ถ้าหากทำแค่สองนะ ก็จะอ่า combo ลงตัวแบบง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็น combo ที่ยากขึ้น เพราะต้องหาตัวมาเพิ่มขึ้นหนึ่งตัวครับ โคตรน่ารำคาญ อ่าแต่จุดเด่นคิดว่าจะเป็น skill ของ พี วี พี เป็นทีมเขียวกระดาษจดคณะปฏิวัติ เป็นทีมที่เอามาเล่นคู่กับดราก้อน ดราก้อนฉลองมันคือกระดาษจดแล้วก็คณะปฏิวัติ เพราะงั้นตอนนี้คิดว่า meta ของคณะปฏิวัติสีเขียวกระดาษจดเนี่ย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วนะ ก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่จะครบทีม ตอนนี้ถ้าหากจะจัดทีมคณะปฏิวัติก็จะมีเป็นซาโบร่างนี้เป็นดราก้อนฉลองแล้วก็จินนี่อีกตัวหนึ่งครับ ก็จะมีแค่สามตัวนะ รออนาคตจะมีมาเพิ่มหรือเปล่า มีเป็นพวกคาราสึมีเป็นพวกอีวงอีวานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มาเพิ่มเนาะ ก็ต้องรออนาคตอาจจะมีเพิ่มก็ได้เป็นทีมของแท็กคณะปฏิวัตินะครับ ตอนนี้คือเล่นได้แต่ยังไม่อาจจะยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนห้าดาวอย่างอาโคล่ากับแฮงที่น่าเสียดายก็คือว่าไม่มี skill พี วี พี ครับ ไม่มี ถ้าหากมีมันแจ๋วมากเลยนะ เพราะเป็นแท็กคณะปฏิวัติเหมือนกัน แต่ไม่มี skill พี วี พี ส่วน skill ลงด่านนั้นลงด่านก็ดีเหมือนกันแหละ แต่ก็แต่อีกนั่นแหละ มันมีเงื่อนไขของคณะปฏิวัติสี่ตัวขึ้นไปในทีม สี่ตัวนะ เพราะงั้นก็ต้องเล่น combo เหมือนไอ้เจ้าซาโบเลย คือต้องบังคับ ทีมต้องมีคณะปฏิวัติสี่ตัวขึ้นไปในทีม <laughs> น่าเศร้าชะมัดเลย แม่งเล่นโคตรยาก โอเค ถ้าหากเราคิดถึงทีมใน Treasure Map นะ ก็จะเป็นซาโบ เป็นโคล่า เป็นแฮงค์ เป็นคาราสึ มอเล่ หกดาวของ Treasure Map ใส่ไปก็นั่นแหละ ครบทีมของคณะปฏิวัติ สี่ตัว ครบทีมพอดี ก็นั่นแหละ <laughs> กาชานี่ครับ ก็ตู้หนึ่งมาวันที่สิบ ตู้สอง สิบเอ็ด ตู้สาม สิบสอง นะครับ กาชานี้เปิดครั้งแรก สามสิบ เพชรนะครับ เปิดครั้งที่สี่นะ ได้ตัวใหม่หนึ่งตัวแน่นอนนะครับ จะเป็นอาซาโบ จะเป็นแฮงค์ จะเป็นโคล่า ก็ได้หนึ่งตัวแน่นอนนะครับ เปิดครั้งที่ห้านะครับ ใบแดงหนึ่งใบแน่นอน เปิดครั้งที่เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวละครของ Treasure Map หนึ่งตัวแน่นอน เปิดครั้งที่เก้า สิบสอง สิบหก สิบเก้า ได้หกดาวของ Treasure Map แน่นอน และเปิดครั้งที่ ยี่สิบห้า ตู้หนึ่งนะ ได้เป็นซาโบแน่นอนหนึ่งตัวนะครับ ส่วนกาชาตู้สอง ตู้สามนะครับ ก็เปิดครั้งที่แปดนะครับ ของตู้สองได้เป็นโคล่าหนึ่งตัว เปิดครั้งที่แปด ตู้สามนะครับ ได้เป็นแฮงค์หนึ่งตัวนะ ก็ประมาณนะครับ ส่วนหลังตู้ดูซิ หลังตู้หนึ่งนะครับก็จะมีหกดาวของ Treasure Map นะครับครบทุกตัวนะครับเว้นตัวใหม่ของเดือนก่อนนะ อ่าใครวะเดือนเดือนก่อน เดือนก่อนใครมาวะเออนั่นนั่นแหละลืม <laughs> อันน่ะยกเว้นเดือนก่อนนะครับซึ่ง อืม แม่งมาครบเลยครับคือตู้หนึ่งเนี่ยถึงจะมีหกดาวของ Treasure Map ครบทุกตัวก็ตามนะ แต่ตัวละครของหกดาว Treasure Map ที่เพิ่ม rate ออกเนี่ย มันคือซาโบใหม่แล้วก็คราสึมอเล่ซึ่งเป็น tag ของคณะปฏิวัติ แล้วก็อาโคอาล่านะครับก็เป็น tag ของคณะปฏิวัติเหมือนกันเพราะงั้นเขาก็จัดทีมมาอาตัวละครที่เพิ่ม rate ออกเนี่ย แนะนำมาเป็น tag ของคณะปฏิวัติเขียวทั้งหมดเลยนะเว้นอุซปซึ่งเป็นเขียวแต่เป็น tag ของหมวกฟางกับวาโนะนะครับก็ถือว่าอาขายเต็มที่นะเปิดตู้หนึ่งเพื่อซาโบเพื่อคลาสึมอเล่และก็เพื่อโคลาจังเพื่อทำการเล่น tag ของคณะปฏิวัติได้แบบครบๆนะครับ ส่วนกาชาตู้ที่สองนะครับ ตู้สองนั้นก็จะมีเป็นซาโบนะครับเป็นจ่าทาชิงิเวกาพังแล้วก็น้องต่ายวันด้านะครับ จ่านี่ก็เพิ่ง rerun มาครั้งแรกนะของ Treasure Map นะครับ ส่วนตู้สามนะครับก็จะมีเป็นซาโบมีเป็นสตูซี่นะครับสตูซี่แล้วก็แฟรงกี้แล้วก็มิสเตอร์ทูนะครับ อ่าถ้าจะให้แนะนำ คิดว่าตู้สามดีกว่าจะหากมองแค่หกดาวของ Treasure Map นะ ตู้สามดีกว่านะครับมิสเตอร์ทูก็ใช้งานได้บ่อยๆแฟรงกี้ก็บ่อยสตูซี่ก็ดีเพราะ skill ของเขานะค่อนข้างจะพิเศษ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ซาโบใหม่เนาะเพราะงั้นตู้สามเนี่ยน่าเปิดที่สุดนะครับแล้วก็ตู้สามนั้นมีเทพของแก้ววาโนะอย่างฮิโยริด้วยนะถ้าหากคุณไม่มีเปิดได้มาโคตรคุ้มนะครับ ก็นำตู้สามดีที่สุดนะครับของกาชา Treasure Map ของเดือนนี้นะตู้สามอันดับหนึ่งตู้ สองอันดับสองตู้หนึ่งอันดับสามเพราะตู้หนึ่งเนี่ยตัวมันเยอะ ถ้าหากต้องการจะหวังหาเช่นว่าหวังหานามิคาริน่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์ออกแต่ออกยาก เพราะมันเยอะมาเลยและแย่ง rate กันนะครับ แนะนำประมาณนี้ ส่วนกาชานี้น่าเปิดหรือเปล่าปัญหาของตอนนี้คืออะไร คือเราไม่รู้ว่า One Piece Day จะมาตอนไหนนะตอนผมอัดคลิปนะ ผมอัดคลิปอยู่นี้ผมยังไม่รู้ถ้าหากอัดคลิปจบไปข่าวสารอาจจะมาก็ได้ แต่ณตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนถ้าหากอืมรอ One Piece Day น่าจะคุ้มกว่าเพราะ One Piece Day เนี่ยจะเป็นพวก Limited มาตามปกตินะ แต่ถามว่ากาชานี้เปิดได้ไหมเปิดได้ครับเพราะถ้าหากคุณต้องการจะหาตัวละครที่ใช้งานได้แบบยาวๆทุกเดือนแน่นอน แนะนำเปิดได้ครับเพราะตัวละครของ Treasure Map หกดาวเนี่ยมันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้ใช้งานทุกเดือนแน่นอนแน่นอนเลยนะมันคุ้มแน่ๆครับแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งหรืออาจจะไม่ได้ว้าวเท่ากับตัวละครของพวก Limited แต่การใช้งานเนี่ยอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็อีเวนต์ของ Treasure Map นะครับ Treasure Map เดือนนี้มาในวันที่ สิบสาม บ่ายสี่โมงจบในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สามทุ่มนะก็มี ห้า ดาวบวกมาใหม่นะครับ Big Mom ห้า ดาวบวก ห้า ดาวธรรมดาก็เล่นจาก Pirate King ได้มานะครับ skill มันเหมือนเดิมเลยแต่แค่ว่าเพิ่ม turn เพิ่มความแรงเพิ่มขึ้นนะนะต่างจาก ห้า ดาวธรรมดาแค่ว่าแรงมากขึ้นแล้วก็ turn มากขึ้นแค่นั้นแหละล้างเกราะลุงหก turn เพิ่ม turn ของ buff โจมตีสีแรงขึ้นเพิ่มความแรงของ buff โจมตีสีแรงขึ้น buff โจมตีสีแรงขึ้นได้ อ่า buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะถูกเพิ่ม turn แรงขึ้น สองจุดเจ็ดห้า เท่าถ้าหากมีแท็กของกลุ่มล็อกพารามิเซียจะก็จะมีการกางอาณาเขตเพิ่มเติมขึ้นมาให้คุณนะครับประมาณนี้เลยง่ายๆอ่าก็โอเคดูดีขึ้นภาพสวยงามขึ้นแล้วก็ในโหมด พี วี พี ถ้าหากคุณเล่นทีมสีม่วงและช่องยังขาดอยู่หนึ่งช่องแล้วไม่รู้ว่าจะหาตัวละครอะไรมาแทนหรือใส่เข้าไปก็ใส่บิ๊กมัมก็ได้มันก็ได้อยู่แหละมันเป็นสีม่วงนะครับมีคอร์สยี่สิบนะ ส่วนอาอีเวนต์เดือนนี้เดือนนี้เป็น Treasure Map ในรูปแบบใหม่ซึ่งจะมีการเพิ่มของ drop มากขึ้นรางวัลมากขึ้นแต่มากขึ้นยังไงยังไม่รู้ต้องรออีเวนต์มาก่อนนะแต่ว่ามากขึ้นแน่ๆตามที่ลุงเขาประกาศเอาไว้นะถ้าหากเพิ่มแบบว่าจากหนึ่งชิ้นเป็นสองชิ้นนี่ด่านะ <laughs> เพิ่มมากขึ้นอ่ะคำว่ามากขึ้นมันต้องมากกว่านี้ดิจากหนึ่งเป็นห้าอะไรอะไรอย่างเงี้ย อ่าส่วนด่านขอส่องดูด่านแป๊บหนึ่งดีดีไม่ใช่ยากไหมด่านของเดือนนี้บอสลับยากไหมเอ่ยมีฮาคิมีล็อก chain มีลด chain มีลดโจมตีค่า chain มีลดความแรงแก้วเกราะบาเลียเกราะทองฮาคิโอ้โหแม่งเอ้ยโอ้โห แล้วบอสใหญ่ล่ะ บอสใหญ่มีโอ้โหสามเกราะเลยครับเกราะรุ่งเกราะขวาครึ่งเกราะฟ้าลดโจมตีเปลี่ยนแก้วมีโซ่ จริงๆชนิดกะได้นะ <laughs> มีหิวข้าวมีลดโจมตีมีปิดไม่ตายมีปิดลูกเรือ ดูไม่ยากมากนะ ดูไม่ยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปล skill ลงกลุ่มให้นะ ดูไม่ยากมาก แต่ไม่มีตัวใหม่ ก็ยากอยู่ดีส่วนตัวละครนะครับที่เพิ่มของ drop นะครับ ก็จะมีเป็นซาโบนะครับ เพิ่มของ drop สองชิ้น แล้วก็เพิ่มแต้มสองเท่า แล้วก็เพิ่มช่องการ์ดหนึ่งช่องการ์ดของแผนที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้การ์ดของพังงาเรือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโคล่านะครับ เพิ่มแต้มไปสองเท่าเพิ่มของ drop drop สองชิ้น การ์ดปืนติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แฮงการ์ดแผนที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ drop สองชิ้นเพิ่มแต้มสองเท่า บิ๊กมัมห้าดาวธรรมดา เน้นย้ำห้าดาวธรรมดานะ จะมีการเพิ่มการ์ดแมวบวกห้านะครับ เพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ อาโบอาห้าดาวบวกนะครับ เพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสี่ เท่า การ์ดแผนที่บวกหนึ่งนะครับ นอกนั้นไม่เพิ่มการ์ดแต่เพิ่มแต้มนะครับ บิ๊กมัมห้าดาวบวกกราฟหกดาวนะครับ ทำไมมันแยกกันวะ อ๋อ เวลา cooldown อ่ากราฟบิ๊กมัมนะครับอ่าเพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสี่ เท่า แล้วก็กาลิงนะครับ เพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสี่ เท่า แต่ไม้ตายของกาลิงนั้นก็จะไวขึ้นถึง ยี่สิบห้า turn นะครับ นอกนั้นนะครับก็จะเพิ่มแต้มอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า เท่านะ พวกนามิยามาโตะหกดาว มีฮอกเพลน่าหกดาวบวกนะครับ พีเคอาโรบินหกดาว ประมาณนี้ก็อาซันจิแฟรงกี้ห้าดาวบวกแล้วก็หกดาวของ Treasure Map ทั้งหมดนะครับ ประมาณเอ้ย แซนเทิร์นแซนเทิร์นยังเพิ่มแต้มอยู่เหรอ <laughs> แซนเทิร์นนะครับเพิ่มแต้มด้วย หนึ่งจุดสอง เท่า เออไอ้ที่แปลกเว้ยแซนเทิร์นยังมาติ่งมาอีกแฮะ ต่อเอ่อมันไม่มีหกดาวของ อ๋อยังมียังมีเป็นอ่าโรเจอร์หนุ่มกับกลุ่มล็อกก็ยังเพิ่มแต้มอยู่นะ ก็เป็นแซนเทิร์นโรเจอร์หนุ่มกลุ่มล็อกยังเพิ่มแต้มอยู่นะเดือนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะแปล skill ลงกลุ่มให้นะครับ ประมาณนี้ครับข่าวสารนะครับ ก็กาชานี้เน้นย้ำกาชานี้เปิดได้ครับ แต่ก็รอข่าวสารของ One Piece Day ก่อนดีกว่านะ ถ้าหากคุณมีเพชรน้อยนะ ถ้าหากต้องการจะเล่นอีเวนต์ของ Treasure แบบง่ายๆ ก็เปิดได้เลย ถ้าหากมองการไกลก็รอ One Piece Day ก่อนก็ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามใจให้ผมเลยครับอย่างเงี้ยสวัสดีครับ